นี่คือสบู่กาแฟสครับ ที่บอกว่ากาแฟสครับนี่คือมีเม็ดกาแฟอยู่ในก้อน จะช่วยขัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ด้วยเมล็ดกาแฟ ซึ่งเทคนิคกาแฟสครับเป็นที่นิยมมากในเรื่องของการขจัดเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้ม สบู่กาแฟสครับยังอุดมด้วยสารคาเฟอีนที่เด่นในเรื่องการลดเซลลูไลท์ด้วย นอกจากนั้นยังช่วยกระชับผิวลดความมันพร้อมปรับสมดุลให้กับผิวใช้ได้ทั้งผิวกายและผิวหน้า สบู่มิสดีทุกก้อนมีส่วนผสมหลักคือ shea butter เข้มข้นเพิ่มความชุ่มชื้นนุ่มนวลอ่อนเยาว์น่าจะใสเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ สบู่มิสดีทุกก้อนปราศจากผงฟอง สารฟอกขาวหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายที่อาจจะสะสมในร่างกายของท่านในระยะยาว อ่อนโยนจนเด็กและสตรีมีครรภ์ก็ใช้ได้ จึงปลอดภัยสบายใจ รักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรัก สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี คุณเด็กดีบอกว่าสถานะคุณทักษิณตอนนี้คือพ้นโทษแล้ว นั่นน่ะสิ <laughs> ผมก็เห็นนะ เอ๊ะพอดีว่ามีนี่ด้วย ชวนพูดเรื่องนี้ก็เอาซะหน่อยนะทำภาพสต็อกไว้เหมือนกัน เนี่ยเนี่ยฮะ หนุนศาลฎีกาลุยสอบทักษิณ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเออมันมันนะ เออก็ยังเห็นความที่เป็นความหวังของเขานะ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนั่นแหละนะครับ ว่านี่ดีแล้วเนี่ยจะได้จบกัน ศาลฎีการับจบให้เรื่องมันแบบว่า วุ่นวายกันมานานแล้วเรื่องนี้ คงจะฟังมานาน นะฮะ รับจบเองเลยจบเองก็แล้วกันนะสถานการณ์ตรงนี้อย่างที่คุณเด็กดีบอกแล้วว่าทักษิณตอนนี้เหมือนกับคือพ้นโทษแล้วครับท่านฟังแล้วก็จะไปเอาโทษกับแกอีกเนี่ย ตามความหวังของที่คนเหล่านี้เขาหวังนี่ผมบอกเลื่อนลอยจริงๆนะครับโคตรจะไร้สาระถ้าวิเคราะห์กันเป็นนะจะเห็นนะฮะ คือยกเว้นว่าอะละถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยไม่แน่นะคือเราก็จริงๆทุกวันนี้ก็ยังระแวงระแวงอยู่เหมือนกันนะเรื่องของคำพิพากษาที่มัน นะนำวิถีอะเมื่อก่อนเนี่ย <laughs> นะแล้วมันก็พ้นมาแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็นับได้ว่าเอ้ยคำพิพากษาช่วงหลังๆนี่นะตั้งแต่ปีหกหนึ่งเป็นต้นมาผมก็เห็นว่ามันตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ ไม่ใช่ว่านะครับ อ่าเป็นใหญ่เป็นโตแล้วจะรอดนะฮะเหมือนบางคนเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ยเขากระโดงเนี่ยนะหรือหัวสวเนี่ยนะครับ ไม่มีใครกล้าทำหรอกใช่ไหมเออเขายิ่งใหญ่เหลือเกินเนี่ยบางเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมั้ง นะฮะ ชื่ออะไรอ่ะ เจ้าของเนสกาแฟใช่ไหมฮะเออ โดนไปยี่สิบสี่ปี ลุกป่า นะครับแล้วก็ยังมีอีกรู้สึกจะอีก สองสาม คดีนะ ไม่จบนะตอนนี้มันมีคดีแรกโดนไปแล้วนะครับแต่นั่นไม่ไม่กี่ปีแต่เนี้ย โดนลูกสาวด้วยสิบสองปีตัวคุณพ่อเนี่ยโดนยี่สิบสี่ปี มหากิจสิริใช่ไหมฮะชื่ออะไรนะเดี๋ยว เออนะผมนี่จำชื่อคนไม่ค่อยเก่ง นะครับ อ่าประยุทธ์มหากิจสิรินะครับเนี่ย คุณคิดไหมล่ะว่าเขาจะโดนยี่สิบสี่ปีแล้วก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนนะอย่างคนที่ไม่คิดว่าจะโดนมันก็โดนนะ อ่าทีเนี้ยขนาดมหากิจสิริเนี่ยยังโดนเลยเรื่องนะลุกที่ใช่ไหมฮะเรื่องเอาเรียกว่าแปลงโฉนดอะ คือที่ดินเนี่ยมันมีเป็นโฉนดอยู่แล้วแต่ตัวเองเนี่ยก็ไปขยายเอาที่ดินที่เป็นของป่าสงวนเนี่ยมาบวกไปออกโฉนดเรียกว่าออกโฉนดโดยมิชอบอะโดนไปยี่สิบสี่ปี นะฮะ นี่ผมฟังแล้วผมเสียวสันหลังวาบแทนไอ้คนชื่อนอเลย พูดตรงๆอ่ะเสียวสันหลังวาบแทนนะนายเนวินเลย นะเรื่องเขากระโดงเนี่ย จริงเนี่ย ประยุทธ์เนี่ยยี่สิบสี่ปี เออแล้วเขากระโดงนี่มันยังไงวะ นะฮะใช่ไหมเรื่องราวเนี่ย ที่ดินรถไฟไปออกโฉนดได้ยังไง เออนะ อ่ะ เนี่ยอย่าไปบอกว่านะทุกวันนี้ ศาลนี่เขานำวิถีอะไรไปนะฮะมันก็เอ๊ะตรงไปอ่ะทีนี้ถ้าตรงไปตรงมาคดีคุณทักษิณก็บอกแล้ว นะครับศาลเนี่ยเขาก็มีขอบเขตอำนาจของเขาในการพิจารณาคดี นะครับแล้วเรื่องนี้ ก็บอกแล้วมันอยู่ในอำนาจกรมราชทัณฑ์ไปแล้ว แล้วก็บอกแล้วว่าการไปนอนคุมขังในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ถือเป็นระยะเวลาคุมขังจะไปบอกว่าขังไม่ครบ คือถ้าขังไม่ครบเนี่ยก็ต้องอย่างนายจตุพรเนี่ยขังไม่ครบ กลับไปติดคุกใหม่ <laughs> จำได้ไหมปีหกหกสี่อ่ะหกสี่อ่ะเออ หกสี่หรือหกสามเนี่ยนะฮะ กลับไปติดคุกใหม่ออกมาแล้ว นะศาลเรียกอภิสิทธิ์ก็ไปร้องศาลเนี่ยคล้ายๆลักษณะเนี้ยไปร้องศาลแต่คนละเรื่องกัน ไอ้นั่นเนี่ยคือ อ่าคดีสองคดีนะครับคดีหนึ่งเนี่ยเขาพิพากษาไปแล้ว นะครับแล้วอีกคดีหนึ่งพิพากษาต่อก็ให้นับนะเวลาในการคุมขังต่อกัน แต่ไม่ฮะ เขาไปนับเขาเรียกว่าซ้อนกันสองคดีซ้อนกัน <laughs> เรียกว่าเอาเวลาไปทับกันอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าติดคุกไม่ครบอะนะเพราะนั้น เล่นแร่แปรธาตุยังไงไม่ทราบ จากที่ศาลบอกให้นับคดีต่อกันกลายเป็นว่าไม่ต่อกันคือหมายความว่าคดีเริ่มต้นสมมุติว่า อ่าคดีนี้เริ่มต้นวันที่หนึ่งเมษา ไอ้คดีนู้นอ่าเริ่มต้นวันที่หนึ่งพฤษภา อ่านับระยะเวลาคุมขังเขานับไปเลยอย่างนี้ควบไปเลย ทำไม ความจริงคือต้องให้คดีแรกติดให้หมดก่อนและคดีที่สองก็นับต่อไปอย่างนี้ แต่ของนายจตุพรเนี่ยเขานับแบบนี้นับเหลื่อมกัน เพราะนั้นก็เลยออกจากคุกเร็วสุดท้ายนายอภิสิทธิ์เนี่ยไปยื่นร้องศาล ศาลก็ในลักษณะเนี้ย อ้าวเฮ้ยมันนับไม่ถูกนี่หว่ามันผิดตั้งแต่ศาลอุทธรณ์หรือไงเนี่ยนะ ก็เรียกกลับมาติดคุกใหม่ นั่นแหละลักษณะติดคุกไม่ครบนายจตุพรเนี่ย ส่วนของทักษิณเนี่ยมันคนละเรื่องกัน เพราะเขาเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนจำหรืออยู่ในโรงพยาบาลนี่ก็คือว่าการติดคุกต่อเนื่องครับ ในพรบราชทัณฑ์มาตราห้าสิบกว่าๆวันก่อนผมเอามาให้ดูแล้วเขาก็บอกเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็ถือว่าให้นับระยะเวลาคุมขังต่อเนื่องไป เพราะฉะนั้นไม่มีตรงไหนเลยที่เขาจะหลุด ไปจากคำสั่งศาลในการพิจารณาคดี เขาสั่งมากี่ปีก็แล้วแต่มีพระราชทานอภัยโทษลดเหลือหนึ่งปีจากนั้นนะก็พระราชทานอภัยโทษตามวาระโอกาส ก็ลดลงมาตาม ตามปกติซึ่งนักโทษต่างๆก็เป็นแบบนี้ไอการนอนเรือนจำไอการนอนโรงพยาบาลก็ไม่ใช่ทักษิณเป็นคนแรก มาตรฐานตรงนี้มีตั้งแต่นายสนธิลิ้มทองกุล นะน้องโอ้ยเยอะแยะไปหมดท่านผู้ฟังตอนนี้นักโทษที่อยู่ในโรงพยาบาลก็เยอะแยะก็นับเวลาคุมขังไปอย่างนั้น อย่างที่บอกให้ฟังแล้วว่าตามหลักของนิติศาสตร์ตามหลักของตุลาการ เนี่ยนะในโลกแล้วในสมัยนี้เนี่ย การคุมขังคือการจำกัดเสรีภาพตราบใดที่เขายังจำกัดเสรีภาพคุณอยู่หมายความคุณทักษิณอยู่ในโรงพยาบาลไม่ได้ออกไปไหนนะ เอ่อนอกจากว่าคุณจะบอกไอ้คุณทักษิณแอบไปไอ้นั่นก็เพ้อเจ้อ แอบไปนอนบ้านจันทร์ส่องหล้าอันนั้นมึงเลือเอาเองมึงเพ้อเจ้อเอาเอง นะ อ่านะครับถ้าเขายังอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในการคุมขังตลอดเวลาเพราะนั้นระยะเวลาคุมขังมันครบถ้วนนี่คือจบแล้วหน้าที่ศาลครับ ส่วนจะไปบอกว่าเอ๊ะป่วยจริงป่วยไม่จริง อันนั้นไม่ใช่หน้าที่ศาลแล้ว นะครับ อันนั้นเป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ในการพิจารณาเป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์ ซึ่งแน่นอนก็ต้องดูว่าแพทย์เขายืนยันว่าไงมีหลักฐานยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่าไป นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เรียกไปก็ไปถามผมอ๋อจบแล้วครับท่านผู้ฟังอย่างเงี้ย นะเรียกเจ้าที่ไปแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมาชี้แจงเขาชี้แจงมาตั้งแต่ นะไหนแต่ไหนผมเล่าให้ฟังแล้วแม้กระทั่งเนี่ยแพทยสภาเนี่ย เขาก็ชี้แจง ล่าสุดเนี่ยนะครับท่านฟังแล้วก็บอกว่าแพทยสภาเนี่ยเขาบอกว่าจะประชุมอีกทีใช่ไหม อ่าจะหมดเวลาในการพิจารณาเนี่ยน่าจะประมาณนี้แหละ วันผมจำวันไม่ได้ประมาณกลางเดือนพฤษภาเนี่ย แล้วเดี๋ยวอ่ะผลของแพทยสภาออกมา อย่าบอกว่าเลื่อนอีกนะ ถ้าแพทยสภาออกมาว่าเออตรวจสอบแพทย์เรียบร้อยแล้วการอ่าตรวจการตรวจการดูแลรักษาทักษิณเป็นไปตามความถูกต้อง ซึ่งอนุกรรมการแพทยสภาก็แพลมออกมาแล้ว ว่าลงมติกันว่า <laughs> เนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดนี่เขาก็เคยพูดออกมาแล้วโจรสลิ่มดิ้นพลัดพลาดพลัดพลาดไปเนี่ยจนกระทั่งเนี่ยฮะ ก็ต้องเลื่อน นะการวินิจฉัยของแพทยสภาออกไปให้มันออกมามันก็จะเป็นการบาดใจสลิ่มแต่ในที่สุดแล้วมันมีกรอบเวลาอยู่ รู้สึกจะกลางเดือนพฤษภาเนี่ยนะแพทยสภาก็ต้องบอกแล้วว่าผลเนี่ยออกมาเป็นไงที่พอแพทยสภาแถลงผลออกมานะครับว่าการรักษาพยาบาลถูกต้องตามนั้น สุดท้ายเนี่ยศาลฎีกา จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนาใช่ไหม ใช่ป่ะเออ จำวันไม่ได้แล้ว เกิดขึ้นหลังแพทยสภา ทีนี้ถ้าคุณดูวันที่วันไหนที่แพทยสภาเขาแถลงแล้วก็บอกว่าการรักษาถูกต้องก็จบแล้วครับไม่ต้องรอวันนั้นเลยรู้เลยฮะว่าศาลฎีกาเขาจะว่ายังไง ใช่ไหมอย่างที่คุณเด็กดีว่า แล้วมันยังไปนั่งฝันกันอีกว่านี้โอ้ศาลฎีกาจะฝันไอ้นั่นมันเพ้อเจ้อนี่มันยังติดติดเขาเรียกว่ายังติดความรู้สึกในยุคเก่า นะทักษิณทำอะไรก็ผิดฝั่งมึงทำอะไรก็ถูกนั่นยุคเก่า แต่นี่เลยหกหนึ่งมาแล้วมึงไปดูก่อนนะผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะผมถึงบอกแล้วว่าไม่ต้องช่วย ศาลไม่ต้องมาช่วยอะไรพวกเราไม่ต้องขอให้ตัดสินตรงไปตรงมาผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกแค่นั้นนะที่เราต้องการ ต้องการแค่นั้นคุณทักษิณก็ต้องการแค่นั้นน่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ อย่าไปกังวล
รู้ทัน คนเป็น
ล่าสุดนี่นะครับก็มีท่านผู้ฟังนะชื่นชมผลิตภัณฑ์มิสดีเข้ามา อ่านะบอกว่าอย่างนี้ครับไม่ได้อวยนะคะปกติใช้ของนี่นูสกินนะฮะอ่าอยู่ค่ะ วันนี้ลองสบู่ถ่านน้ำผึ้งครั้งแรกก็รู้สึกถึงความแตกต่างหลังล้างหน้าเลยค่ะคือผิวไม่แห้งหลังจากเช็ดหน้าค่ะอ่าอันนี้ครับผลิตภัณฑ์สบู่ของมิสดีนะซึ่งทุกก้อนเนี่ยผสมด้วย shea butter เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะรู้สึกได้เลยทันทีที่ใช้ นะครับทันทีเลยแล้วใช้ไปนานๆหน้าก็จะค่อยๆนุ่มลง นะครับแล้วก็ไฝฝ้ามันก็ค่อยๆจางลงไปในอย่างของผมเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีฝ้าตรงนี้นะหลังจากใช้มิสดีไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันค่อยๆจางลงไปมันเป็นธรรมชาตินะครับมันจะช้าหน่อยแต่ว่ามันจะดีต่อผิวพรรณของท่านในระยะยาวนะจ๊ะก็ค่อยๆใจเย็นๆใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ดีๆเนี่ยนะมันก็สามารถจะบำรุงผิวพรรณท่านได้แล้วตามด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะถ้าเป็นเซรั่ม อะโรแมนตินเนี่ยตามไปด้วยเนี่ยนะก็จะยิ่งทำให้ผิวเต่งตึงนะครับอ่าแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยนะมั้งอันนี้สำคัญมากนะสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่ะยังไงก็ติดต่อกันได้ตามที่อยู่ที่ว่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ